อันนี้เราจะมาแกะกล่อง e l o o p e-29 อันนี้ค่อยสั่งมาจาก shopee เส้นเกา่าเส้นเคยสปอนเซอร์หลักๆของค่อยก็คือเงินในกระเป๋าค่อยเองเนาะค่อยซื้อมาในราคา381บาทเนาะที่จริงราคามันจะแท้มันจะอยู่599บาทแต่ค่อยมีส่วนลดนั้นนี่แล้วมันจะเหลืออยู่381บาทถ้าตีเป็นเงินลาวก็ตกอยู่ประมาณ แสนสามสิบพันกิบเดี๋ยวจะลองแกะมันก่อนเนาะอันนี้กะเจ้าห่อมาบ่าค่อยดีปไปเลยเนาะมันแตกอยู่วันนี้นิดนึงกเจาพาแกะอยู่บั อันนี้คือกล้องหน้าตากล้องมันเนอีล e ูกเอี๒เกความจุ3ามหมื่นออาหรือว่าภาษาเรามักเอิ้น่ามิลลิแอมแปรแต่บริอ่านตัว H ทางท้ายนี่ ซึ่งสีที่ค่อยได้มาจะเป็นสีตัวนี้สีดำ e สองเก้า e มันจะมีอยู่สสองสีคือสี black กับ gray หรือว่าดำและสีเทานี่เดี๋ยวเอามาแกะเบิง้งข้างในมันจะมีอย่างเดนะีวหน้าตากล้องก็ประมาณนี้เนาะซึ่งอ๋อ ถือถ้าจับเบิ้งแล้วถือวันหนักพอสมควรเนาะน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณครึ่งโลอันนี้ข้าเจ้าจะแถมยังมาให้ได้เดี๋ยวจะมาเบิ้งน้ำกันอีกอันนี้โบมีอย่างแล้วนะ่งอุปกรณ์ออต่างๆมันจะอยู่ในนี้เนาะ ในกล่องนี้นอกจากจะมีแบตเตอรี่ตัวนี้หรือเพาแบงตัวนี้แล้วข้าเจ้ายังให้สายสายชาร์จมา USB to Type C และข้าเจ้าให้ถุงผ้าเป็นสีเทามาข้างในก็จะเป็นสีดำเป็นผ้าแบบติดมือแน่นึนงเนาะแต่่่มีหอยในมืออันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งาน อันนี้พัน QC แล้วเนะอะสิ่งที่เราได้มาหลังจากซื้อมาในกล่องมันแล้วอาจจะมีหนึ่งก็คือถุงใส่แบตเตอรี่นี่2ส,สายสำหรับชาร์จมือถือมันสามารถสักให้มือถือของเราได้หกเ่ออยูนอกสถานที่โดยที่โบต้องไปหาปลั๊กไฟในบ้านได้ประมาณห้าสีห้ามือสำหรับราคาและความสามารถของมันนี่ก็ ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลหากผู้ใดสนใจอยากจะเอาไปลองไซส์เบิ้งก็แนะนำรุ่นนี้เนาะหลายคนก็จะว่าไซส์ดีพอสมควรตัวนี้